จะพาเพื่อนๆไป ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไป
แสงไม่ได้เลยเด้
ไม่ได้เลย
ใช่
เข้าไปข้างในดีกว่า
เนี่ย
นี่เราก็ให้
เนี่ยดูดิ มันไฟรถด้วยไง ดูดิ
แค่หันข้างหลังมาเขาก็รู้แล้วไม่ต้องเอาข้างหน้า
นี่ไงค่ะ ใส่อะไรคะ
ต้องใส่ถุงมือค่ะ เพื่อที่จะจับอันนี้
อันนี้คือ ไม่เห็นเลย
วุ้นเส้น
หรอมันคือวุ้นเส้นนะคะทุกคน
อืม
แซลมอนนะคะทุกคน กิมจิค่ะ อันนี้อะไรอ่ะหัวไชเท้าเหรอ
มะพร้าวดอง
หัวไชเท้า
ก็คือ
ขอน้ำอีกหน่อย แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ
อะไรจ๊ะ
น้ำอะไรนะ น้ำพีช กึบเดียวเท่านั้นนะคะ
หมดค่ะ แต่แล้วปิดคลิปค่ะสุดท้าย
มามึงพูดแค่นี้
สุดท้ายแล้วนะคะ เธอมันต้องพูดอะไรวะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ สำหรับ vlog นี้นะคะ ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะพาไปทานอะไรอีก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ อ่าตำจอบค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่คือตากล้องของเราหิวมากค่ะ